สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ครับ สมกับการรอคอยนะครับทั้งเพื่อนๆและก็ทั้งตัวผมเองนะครับ ที่สุดก็คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับคลอดผลงานออกมาเรียบร้อยนะครับเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ครับ เหล็กตัวนี้ดีกว่าเหล็ก Chipper Steel นะครับแต่ว่านะครับ ดีกว่ากัน คนละอย่างนะครับอย่างตัวนี้ จะเก็บรักษาคมนะครับเก็บรักษาคมได้ดีกว่าเหล็ก Chipper Steel นะครับแต่นะครับเขาจะมีความเปราะ นะครับเปราะนิดๆอ่าจะมีความเปราะนิดๆถามว่าเปราะแบบเหล็กตลับลูกปืนไหมไม่ใช่นะครับเหนียวกว่าเหล็กตลับลูกปืนนะ แต่ว่า ถ้าเทียบกับ Chipper Steel นะครับ Chipper Steel นี่คือจะเหนียวเหนียวจริงๆเลยนะ นี่เราก็เปรียบเทียบกัน ก็ชุดนี้ครับชุดนี้ชุดนี้เป็นมีดไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับราคาพร้อมกับสองสายมีดนะครับ สี่พัน บาทครับ สี่พัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับหรือเพื่อนๆสะดวกโอนก็ได้นะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปเอาช่างมาก่อน อ่าช่างวางอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูช่างก่อน นี่ครับเอาตาช่างมาไว้นะครับ สำหรับคนที่ถามว่ามีดหนักเท่าไหร่นะผมก็จะได้ตอบถูกนะครับตอบถูกเอาแบบรายละเอียดกันไปเลยนะครับ เอาแบบเป๊ะๆไปเลย เอาละครับ ก็สินค้าที่มีจำหน่ายนะครับ เอามาจำคุยกันเรื่องเหล็กก่อนนะครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก SKD สิบเอ็ด จากญี่ปุ่นนะครับ นำเข้ามาโดยบริษัทจุฑาวันนะครับ เนี่ยเราสั่งซื้อจากบริษัทโดยตรงเลยครับเนี่ยเหล็ก SKD สิบเอ็ด แบ่งในราคาแท่งนี้นะครับแท่งนี้หนักอยู่เก้าขีดนะครับ แท่งนี้หนักเก้าขีดก็ทำมีดเล่มใหญ่ๆนี่ได้สบายเลยนะครับใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับใหญ่กว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็ผมทำสเปคลดลงมานิดหน่อยนะ นี่แท่งละเจ็ดร้อยบาทนะครับ แท่งละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางเนี่ยเอาไปตียืดขึ้นรูปเองนะครับ ก็แต่ละคนที่มีช่างประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยเขาจะซื้อไปนะครับ จะทำทรงไหนรูปแบบไหนแล้วแต่ ใจเราชอบเลยซื้อเหล็กนี้ไปนะครับ SKD สิบเอ็ด แท่งละเจ็ดร้อยบาท มาดูมีดเล่มที่หนึ่งนะครับ ทรงมีดเหน็บทั้งหมดเป็นทรงมีดเหน็บนะ สวยงามมากๆสวยจริงๆน้ำหนักดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่บ้าพลังนะครับ สายลุย ใบมีดยาวอยู่เก้านิ้วครึ่งเล่มที่หนึ่งนะครับเก้านิ้วครึ่ง ใบกว้าง สอง จุดหนึ่งห้า สองจุดหนึ่งห้า เกือบเกือบ สองจุดสอง สันนี่หนามากปึ๊กเลยสัน สันมีดอยู่ที่แปดมิลครับ สันมีดแปดมิลเป็นงานค่อยๆตีไล่ปลาย ด้ามไม้พยูงนะครับ โทนสีดำนะครับโทนสีดำ ใส่หมุดแบบใหญ่เลยนะครับใส่หมุดห้ามิลอยู่ สี่จุดหนึ่งสองสามสี่ เนี่ยหมุดทองเหลืองห้ามิลแบบใหญ่ๆไปเลยแล้วก็หมุดโมเสสขนาดหกมิลหนึ่งจุด จับแบบเหลือๆนะครับ สี่พัน บาท สี่พัน นี่ได้พร้อมซองใส่มีดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ซองสีน้ำตาลเข้มออกโทนดำไปเลย ตัวล็อกก็เป็นตัวใหญ่นะครับ ใครถนัดซ้ายขันน็อตออกได้ นะครับขันน็อตเสร็จปุ๊บสลับด้านมาอยู่ด้านนี้นะครับ ถนัดซ้ายนะครับ เอาให้ดูกันเต็มๆอีกครั้งครับเล่มที่หนึ่งครับ ต่อไปครับเล่มที่สองครับแนวขัดขาว ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สัน หนาอีกแล้วนะครับสัน สันอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลครับเกือบเกือบแปด อีกนิดเดียวก็จะเป็นแปดมิลแล้วนะครับ สวยงามมากครับ นี่เหล็กต้านสนิมเหล็ก SKD สิบเอ็ด เหล็กแข็งต้านสนิม ด้ามครับ มาในโทนสีเข้มๆออกดำๆนะครับแต่ว่าจะมีลายแดงนิดๆสวยไปอีกแบบ เดี๋ยวทดสอบคมให้ดูนะครับ สวยงามมาก นี่ครับใส่ซองใส่มีด สวยจริงๆครับ เล่มที่สามครับ นี่ก็พิเศษเลยท้องใบใหญ่นี่ ท้องใบใหญ่ สวยมาก <laughs> สวยจริงๆครับ ออกสเปคแข่งขันเลยสำหรับผู้หญิงนะเป็นสเปคแข่งขันสำหรับผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยยังไม่ใช่ของผู้ชายต้องใหญ่แล้วก็ยาวกว่านี้นะครับ เอามาดูครับใบมีดยาวอยู่เก้านิ้วครึ่งครับ เก้าจุดห้า ใบมีดกว้าง สองจุดห้า ครับ สองจุดห้า นิ้ว สันอยู่ประมาณเจ็ดมิลนะ อ่าสันอยู่ประมาณเจ็ดมิล เจ็ดกว่าได้ซ้ำครับแต่ไม่ถึง เจ็ดจุดห้า ก็กะเอาอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง มิลนะครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาเป๊ะนะครับ ด้ามไม้พยุงสีแดงเข้มฉ่ำๆมีลายสวยงามนะครับ นี่ครับอีกด้าน ทุกเล่มไม่มีตำหนินะครับ มองอีกมุมครับ มาเดี๋ยวจะเช็คความคมให้ดูนะครับ สวยงามมากครับเล่มที่สามครับ น่าจะ ถูกอกถูกใจกับใครหลายคนแน่นอนครับ อ่าครับใส่ซองใส่มีดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามมากนะ เล่มนี้สวยงามจริงๆให้ดูกันอีกครั้งครับ นี่ก็สวยมากเล่มที่สี่ ดูแบบทรงสปอร์ตนะครับดูทรงสปอร์ตดีเห็นไหมครับ เอียวเว้านิดหน่อยเนี่ยทรงแบบ ฉลามขาวฉลามบุกครับเนี่ยทรงปลาฉลาม ดูสปอร์ตดูดุดันมากเล่มนี้ ใบมีดยาวสิบนิ้วเป๊ะครับ ใบมีดกว้าง สองจุดศูนย์ ไอ้ สองจุดสองห้า สองจุดสองห้า ตีไป สองจุดสอง เลยก็ได้ครับ สันนี่อยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า มิล เจ็ดจุดห้า เกือบเกือบแปดนะครับ เจ็ดจุดห้า มิล พวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องความหนาของสันมีด เพราะว่าอะไรครับ นี่ เจ็ดขีด เอ้ย เก้าขีด เออ พูดผิดไปนะครับ เก้าขีด เหลือๆครับ มีดเก้าขีด เออ แล้วผมเตรียมชั่งมาทำไมเนี่ย ลืมชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปจะชั่งให้ดูนะครับ ช่วงนี้สมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นี่อ่ะสวยไหมครับเล่มนี้ เล่มที่สี่ ด้ามครับ ด้าม ไม้พยุงสีดำนะครับ โทนดำเข้ม มีลายแดงนิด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 หน่อยหน่อยๆนะครับ นิดหน่อยเองนะครับ โดยรวมจะเป็นสีออกดำ สวยดุครับเล่มนี้นะครับ สวยดุเอาใส่ซองใส่มีดครับ สวยงามมาก ให้ดูกันอีกครั้งครับ เล่มสุดท้ายเล่มที่ห้า ตัวนี้ก็สวยสปอร์ตทรงปลาฉลาม นี่ครับ สวยสปอร์ตมาก ความยาวอยู่ เก้าจุดเจ็ด นิ้ว เก้าจุดเจ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดสองห้า อ๋อ สองจุดสาม เล่มนี้ สองจุดสาม นะครับ สันอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิล อ่า สันอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิล นะครับ สวยงามมาก ปาดผิวไม่มีเลอะนะ เป๊ะทุกเล่มนะครับ อันนี้เป็นขนผ้า ด้าม ไม้พยุงสีโทนดำ สวยงามมาก สวยทุกเล่มนะครับ ใส่ซองใส่มีด สวยทุกเล่มครับ รักพี่เสียดายน้องนะครับ สวยทุกเล่ม มาคราวนี้มาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ตัวนี้มันเกินมาหนึ่งขีดนะครับ ด้านก่อนอ่ะด้านนี้เท่า เกินมานิดนึงไม่ได้ปรับนะ เกินมานิดเดียว มาดูเล่มที่หนึ่งนะครับน้ำหนักเล่มที่หนึ่ง เจ็ดขีดครับน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดขีด เล่มที่สองครับ น้ำหนักอยู่ที่หกขีดนิดๆนะครับหกขีดนิดๆตัวนี้มันขัดขาวมันก็เลยเบา เล่มที่สาม เจ็ดขีด เล่มที่สี่ เจ็ดขีด เล่มที่ห้า เจ็ดขีดครึ่งเล่มนี้ทำไมหนักสุด เจ็ดจุดห้า โดยประมาณ เอาละครับ ห้าเล่มนี้สนใจเล่มไหนทักทายมาได้เลยนะครับ เล่มละ สี่พัน บาทพร้อมส่งนะครับเหล็ก SKD สิบเอ็ด ญี่ปุ่นนะครับเหล็กแข็งเหล็กต้านสนิมเป็นเหล็กที่เขาใช้ในการแข่งขันกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการรักษาคมก็สุดๆแล้วนะครับ คมเหนียวคมแข็งคมแกร่งนะเหล็กตัวนี้ในท้องตลาดก็มีน้อยค่ายมากที่เขาเอามาทำเพราะมันทำยากนะครับก็คิดดูว่าเหล็กท่อนแค่นี้ครับต่ำสุดในประเทศไทยเขาเอามาขายกันความหนาอยู่แค่นี้เลยนะครับ บางกว่านี้ไม่มีอยากได้อยากได้ที่สักหกมิลนะครับ มันไม่มีขายนะครับต้องสั่งทีละห้าตันสิบตันนะครับ เป็นเงินกี่แสนกี่ล้านแล้วครับมันไม่สู้ราคาไม่ไหวครับต้องเอาสิบสามมิลมาแล้วมาเสียสตังค่าเหยียบที่แพงมาก นะค่าเหยียบที่ขยายขึ้นรูปเนี่ยแพงเรายอมเสียตรงส่วนต่างตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนการทำมันก็เลยแพงนะครับ เหล็กเทพนะครับนะเล่มละ สี่พัน บาทพร้อมส่งสวัสดีครับ